พี่เปรมปิยะสัจเดชที่ ผมได้รู้จักแล้วก็ได้มีโอกาสร่วม ทำงานแลกเปลี่ยนความคิดนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหา ทั้งในภาพรวมของประเทศและในส่วนของ ท้องถิ่นก็คือในพื้นที่เขตห้วยขวางที่ท่านพักอาศัยอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ มีแนวความคิดนะครับแล้วก็ มีความมุ่งมั่นนะครับในการที่จะ ช่วยดูแลแก้ไขปัญหาของทั้งชุมชนของทั้งสังคมของทั้งประเทศมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับพี่เปรมนะครับแล้วก็ ยังมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเป็นระยะระยะนะครับในเรื่องของ มิติของการทำงานนะครับทั้งในเรื่องของภาพรวมของการแก้ไขของปัญหาของประเทศและในส่วนของ ชุมชนกรุงเทพมหานครนะครับที่ท่านนะครับก็ถือว่ามีกลุ่มเครือข่ายนะครับที่เป็น คนไทยเชื้อสายอินเดียนะครับที่ท่านก็ถือว่าเป็นผู้หนึ่งนะครับที่พี่น้องชาวอินเดียเนี่ยได้ให้ความเคารพนับถือเพราะว่าท่านถือว่าเป็นผู้ใหญ่ที่ มีความเป็นธรรมนะครับมีความรักนะครับเพื่อนรักพี่รักน้องรักพวกรักพ้องนะตรงนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ผมประทับใจในตัวท่านครับ